ผู้หญิงที่ชื่อภาสินี พวกเราควรไล่นางออกไปจากหมู่บ้าน สร้อยฟ้าบอกว่านางจะทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นยิ่งดูแล้ว นางมีความใกล้ชิดกับนพดลอย่างมาก พวกเราควรกำจัดนางออกไปโดยเร็ว พ่อนพดลไม่ควรมีคู่อีก เขาควรอยู่เพื่อดูแลคนในหมู่บ้านว่าในพวกเรา
นิยายสั้นเรื่องเมืองพ่อหม้าย โดยว่านสี่ทิศ ภาสินีหญิงสาวผู้งดงามเป็นลูกสาวคนเดียวของท่านเศรษฐี เธอหลงใหลดอกไม้งามวันนี้เป็นวันแรกที่เธอเดินทางมาที่สวนดอกไม้กว่า10ไร่ของเธอ ในขณะที่เดินชมสวนอยู่นั่นเองอยู่ในตอนที่เธอก้มลงหอมกุหลาบแสนอสวยพอเงยหน้าขึ้นเธอก็มายืนในหมู่บ้านแปลกๆเป็นหมู่บ้านไม้ไผ่รายล้อมไปด้วยหุบเขาและต้นไม้น้อยใหญ่ ภาสินีตกใจหันซ้ายมองขวาทันที
ฉันชื่อพรสินี ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนกัน ป้ายหมู่บ้านเขียนว่าหมู่บ้านพ่อไม่น่ากลัวจังเลย ฉันเดินหลงมาฉันจำได้ว่าเดินเล่นที่สวนดอกไม้ทำไมมาถึงที่นี่ได้ล่ะ ไม่ได้ฉันต้องหาทางออกไปนั่นมีผู้ชายเดินมาทางนี้ คุณคะคุณ มาทางนี้หน่อยแปลกจังทำไมเขาถึงแต่งตัวอย่างนั้นล่ะ ไม่เห็นเหมือนฉันเลย แต่ก็ช่างเถอะ คุณ ขอฉันถามทางหน่อยค่ะ คือฉันหลงทางมา เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ ฉันมากขึ้น ใบหน้าของเขาหล่อเข้มดูผิวพรรณสิ ไม่เหมือนชาวไร่ชาวนาเลย ที่นี่มีคนหน้าตาดีเช่นนี้ด้วยเหรอเนี่ย หากที่บ้านฉันก็คงเป็นดาราอย่างแน่นอน คุณคะฉันจะไปขึ้นรถโดยสารได้ที่ไหนคะ ถนนในเมืองไปทางไหนคือมันใกล้ค่ำแล้ว ฉันต้องรีบกลับค่ะ
ชายหนุ่มที่มีนามว่านพดลเขาเป็นพ่อม่ายที่สาวสาวหลายคนฝันหาจะว่าไปนพดลเป็นหัวหน้าหรือตัวแทนคนในหมู่บ้านพ่อม่ายเพราะบรรพบุรุษของเขาเป็นผู้นำมาตั้งแต่ต้นเพราะความเก่งกล้าและฉลาดที่สำคัญเขามีเมตตาต่อผู้อื่นทำให้เขาถูกเลือกเป็นลำดับต่อมา
สวัสดีข้าชื่อนพดลเจ้าชื่ออะไร เหตุใดข้าถึงไม่เคยพบหน้าเจ้ามาก่อน อะไรนะเจ้าหลงทางมางั้นหรือ เจ้าคงจะหลงทางมาจริงๆ เพราะดูการแต่งตัวเจ้าไม่เหมือนคนที่นี่ ใกล้ค่ำแล้วไม่มีม้าวิ่งผ่านหรอก กลับไปที่พักกับข้าดีกว่า ที่นี่ตอนดึกมันอันตราย หากเช้าแล้วข้าจะให้คนรับใช้ไปส่งเองออกข้าเป็นหัวหน้าคนในหมู่บ้าน เลยมีลูกน้องหรือคนรับใช้ที่สนิท ดูเจ้าคงหิวมาก มาเถอะข้าจะพาไปทานอาหาร ไม่ต้องกลัวนัก
ภาสินีถูกพามาที่พักโดยการช่วยเหลือของชายหนุ่มเขายังให้กำลังใจภาสินีถึงหนทางกลับบ้านเมืองของนางแม้จะเป็นเรื่องยากที่ไม่รู้ว่าบ้านเมืองนางมาจากที่ใดดูเหมือนหมู่บ้านพ่อไม้ก็ไม่เคยได้ยินชื่อบ้านเมืองของนางที่นางเรียกพระนครภาสินีเชื่อใจชายหนุ่มเพราะเขาดูใจดีมีเมตตาแต่จะว่าไปก็ยังมีสร้อยฟ้าหญิงสาวอีกคนที่ดูจะไม่เป็นมิตรกับภาสินีสักเท่าไหร่
ข้าชื่อสร้อยฟ้า เป็นหญิงสาวที่เติบโตมาพร้อมท่านพี่นพดล แต่อยู่มาวันนี้เหตุใดดูเหมือนท่านพี่จะหลงนางผู้หญิงคนนั้นที่มาจากไหนก็ไม่ทราบ มาที่หมู่บ้านของพวกเราวันนี้ข้าจะไปถามให้แน่ใจ ว่าท่านพี่จะเลือกใครระหว่างข้ากับผู้หญิงนั่นท่านพี่ทำไมต้องไปใกล้ชิดกับผู้หญิงคนนั้นมากด้วย ท่านไม่กลัวผู้คนนินทาหรืออย่างไร ความรักจะทำให้เกิดการร้ายได้นะท่านลืมไปแล้วหรือว่า ที่นี่คือหมู่บ้านพ่อไม่ท่านเคย เสียคนอันเป็นที่รักมาแล้วนะ
หญิงสาวอย่างภาสินีรู้สึกแปลกที่แต่ก็พยายามปรับตัวให้เขากับผู้คน นางชื่นชอบธรรมชาติของที่นี่อย่างแปลกประหลาดจนบางครั้งก็ทำให้นางลืมนึกถึงบ้านเมืองตน ภาสินีช่วยคนในหมู่บ้านทำงานต่างๆและยังสอนพวกเขาทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำจนสร้อยฟ้ารู้สึกไม่พอใจรีบไปปล่อยข่าวลือว่าภาสินีจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่นี่ เพราะหากที่นี่มีความรักจะต้องมีการพลัดพรากจะต้องรีบให้นางออกห่างท่านพี่นพดลกีดกันทุกวิถีทาง
ผู้หญิงที่ชื่อภาสินีไม่สมควรจะอยู่ที่นี่ในหมู่บ้านนี้ นางเป็นใครก็ไม่รู้ ทุกคนไล่ นางออกไปจากที่นี่ หากว่านางอยู่ที่นี่จะทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นแน่ดูนางยั่วยวน ท่านพี่นพดลเดี๋ยวก็เกิดเรื่องขึ้นอีกแน่ ทางที่ดี เราควรไล่นางไปเสียเร็วไว
วันเวลาผ่านไปช้าช้ายิ่งสร้อยฟ้าสร้างเรื่องขึ้นมามากมายในใจของชายหนุ่มอย่างนพดลยิ่งต้องรีบขจัดอุปสรรคที่เข้ามาแปลกที่เขาพยายามปกป้องภาสินีอย่างไม่รู้ตัวจนบางครั้งหญิงสาวก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นนั่นภาสินีแค่นึกว่าเขาคงนึกถึงหญิงสาวคนรักที่จากไปก็เพียงเท่านั้นแม้ผู้คนจะพูดคุยถึงเรื่องเขาและภาสินีบ่อยครั้ง ทำให้หญิงสาวไม่กล้าคิดเกินไปกว่านั้นได้อีกทั้งที่ความรู้สึกข้างในสับสน ภาสินีหาหนทางกลับหญิงสาวไม่สามารถทนอยู่ที่นี่ได้เพราะความรู้สึกหลงรักชายหนุ่มที่มีมากขึ้น อีกทั้งเสียงผู้คนในหมู่บ้านที่คอยห้ามไม่ให้ชายหนุ่มมีความรักอีกครั้ง เพราะผู้คนเชื่อว่านี่คือหมู่บ้านพ่อม่ายหญิงสาวคนใดที่มีความรักอาจทำให้มีเหตุให้เสียชีวิตได้ แต่อีกในหนึ่งภาสินีไม่อยากลบความเชื่อที่มีมานานของชาวบ้าน แต่ก็ห้ามความคิดของพวกเขาได้หากเป็นเธอจะเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่า ผู้คนทุกคนมีวันเจ็บป่วยผู้หญิงในหมู่บ้านทำงานหนักทำทุกอย่างให้ชายหนุ่มอันเป็นที่รักโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
ผู้หญิงที่ชื่อภาสินี พวกเราควรไล่นางออกไปจากหมู่บ้าน สร้อยฟ้าบอกว่านางจะทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นยิ่งดูแล้ว นางมีความใกล้ชิดกับนพดลอย่างมาก พวกเราควรกำจัดนางออกไปโดยเร็ว พ่อนพดลไม่ควรมีคู่อีก เขาควรอยู่เพื่อดูแลคนในหมู่บ้านว่าในพวกเรา
นพดลชายหนุ่มพยายามทุกอย่างเพื่อไม่ให้ภาสินีไปจากที่นี่อาจจะเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวแต่ เขาพร้อมที่จะดูแลและทำทุกวิธีทาง นพดลในระหว่างนี้ชายหนุ่มสนับสนุนและเอาใจใส่เธออย่างเต็มที่พวกเขาเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันและสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวของเขา ขณะที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนาภาสินีเริ่มตระหนักถึงความรู้สึกที่เธอมีต่อชายหนุ่มและเริ่มเปิดใจต่อเขาแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ยังต้องการความแน่นอนเกี่ยวกับอนาคตว่าชายหนุ่มจะจงรักภักดีต่อเธอ ดังเช่นหญิงในอดีตของเขาหรือเปล่า การแต่งงานของพรสินีและชายหนุ่มนพดลกลายเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเมื่อทั้งคู่สามารถเอาชนะอุปสรรคและข้อครหาต่างๆได้แสดงว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่การอยู่ร่วมกัน แต่คือการสนับสนุนและเคารพซึ่งกันและกัน ในที่สุดมันก็พิสูจน์ได้ว่าความรักสามารถช่วยให้คนสองคนหายจากอดีตที่เจ็บปวดและมีอนาคตอันสดใสร่วมกัน ความรักไม่อยู่ภายใต้ข้อกำหนดของอดีต แต่เป็นการสร้างอนาคตที่ดีและสดใสร่วมกัน การเปิดใจกับความรักใหม่จะเป็นการเติมเต็มชีวิต และสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เคยมืดมนให้สดใสได้ในที่สุด จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I.